สวัสดีค่ะ รายการท่องอุบลวันนี้จะพาทุกคนมุ่งหน้าไปที่อำเภอเขมราฐอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวและมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรมของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หลังจากออกเดินทางเราก็มาถึงที่พักค่ะ Route 2050 แอนน้ำแซบวิลล่ารีสอร์ทเป็นร้านกาแฟในสวนที่มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากตั้งอยู่หน้าร้าน และเป็นบ้านพักท่ามกลางธรรมชาติ โดดเด่นไม่เหมือนใคร ริมทางหลวง 2050 เส้นอำเภอเขมราฐตระการพืชผล น้ำแซบวิลล่ารีสอร์ทตั้งอยู่ก่อนถึงเขมราฐ 4 กิโลเมตร ห่างสถานีขนส่งเขมราฐ 4.2 กิโลเมตร และห่างจากตลาดสดเขมราฐเพียง 4.6 กิโลเมตร น้ำแซบวิลล่ารีสอร์ทมีบริการทั้งหมด 9 ห้อง แต่ละห้องเป็นห้องวิลล่ารูม ตกแต่งแตกต่างกันตามชื่อของบ้านค่ะ และแต่ละห้องก็จะมีผลงานการออกแบบและฝีมืองานปูนปั้นของพี่แฟรงค์เจ้าของที่นี่ด้วยนะคะ รีสอร์ทแห่งนี้เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ที่นี่จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน จะเป็นส่วนของรีสอร์ทห้องพัก และมีส่วนของร้านกาแฟสด และร้านสเต็ก สไตล์การตกแต่งน่ารักมากๆค่ะ ถ้าไม่บอกว่าเขมราฐ นึกว่าอยู่เขาใหญ่เลยนะคะเนี่ย นอกจากห้องพักที่นี่ยังมีบริการให้เช่ากางเต็นท์และให้เช่าสถานที่จัดเลี้ยงได้ด้วยนะคะ ที่น้ำแซบวิลล่ารีสอร์ทตั้งอยู่ท่ามกลางพื้นที่กว่า 30 ไร่ ดูแลโดยพี่แฟรงค์และพี่ทรายเจ้าของที่นี่ค่ะ พักที่นี่ฟินแน่นอน บรรยากาศดีและเป็นส่วนตัวสุดๆ แถมราคาไม่แพงอีกด้วย ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์พี่แฟรงค์เจ้าของรีสอร์ท 081-835-4755 และทาง www.namsabvilla.com ไปค่ะ เก็บกระเป๋าไปเที่ยวกัน